ระวังเสื้อกันฝน มันสิเกาะนะ
ไป
โอ้มีน้องเรียกปลาน้ำ ป้อยบ่
ไปก่อน ไปก่อนเล่นเดี๋ยวดูยาย
โอ้
คุณน้องมาก
อยู่แซงนัดนะ อืมป่าของนัดอยู่แถวนั้น
อืม
โดย
ใช่ละมักไม่
หืม
จะนำลายเลยโอ้ยดูคุณดกอยู่คุณ
อยู่ไส โอ้
น้องไทยหน้า
ฮะไถนาอีก โอ้น้องใจ น้องใจขับรถไถไถนาอีกป้า โอ้มันเป็นจังเน่าเนาะตอนนี้ก็เสียดาย เอากินเลย <laughs> ไม่ต้องล้าง <laughs> อืม หวานครับ ภาษาไทยเอิ้นหมากฝรั่ง ภาษาลาวเอิ้นหมากสีดา ไปทางไปห้องนึง สบายดี โดยโดยเอ้าคลิปนี้ก็ได้น้องใจพามาเลยทุกคนเลยเพิ่นพามาเบิ่งเนาะ มากับฝนตกหลายบ่ละก็เลยให้ท่าอยู่เฮือนหลังนี้แหละ บ่ละไปเลาะคนเดียวอย่าน้องใจเปียกอย่าน้องใจหนาว
แจกไม่ใช่
เอาไหมเสื้อ เสื้อนั้นน้อง อยู่ข้างในน้องว่าปลูกอันนั้นหลายๆอะ อันนี้เขาเอิ้นดอกอย่างนี้น้องฮู้บ่ ภาษาเวียดเขาว่าหยัง <laughs> ภาษาเวียดก็บ่รู้จักเนาะ ใส่เสื้อกันฝน
มัน
ว่าใส่เสื้อกันฝนอย่าเปียก <laughs> ใส่หมวก
แบ็คที
นี่เลยดอกตัวนี้แหละ งามเลยดอกนี่
เงินกระบี่จะพูด
ฮะอยู่ไสเนี่ยอยู่หน้าบ้านก็มีเนาะ เอาเน็บใส่หูเบิ่งดูฮะ ลองมาเลยนี่
โอ้หลาย
<laughs>
มันสีน้ำบอก
ลองเบิ่ง มันก็คือสาวไทยแล้วแหละ
บริแตงโต
เน็บเน็บใส่หูเลยเน็บใส่นี่ลองเบิ่ง เออ ออกมาบนเจงดู <laughs> คือสาวไทย <laughs> ขอย่างเด้อพลาดเด้อ เออบ่อนนี้เนาะ สวนตัวนี้มันบ่ ควันแท้ แม่นบ่สวนนี้บ่สวน มันเป็นสวนของป้าบ่
โอ้ย
อ๋อ
ค่อยมาอยู่นี่ตลอดมือ
ออกมานี่ตลอดแม่นบ่
โอ้เพื่อนอายเนาะ
อืมเฮือนอา
เพื่อนอายเพื่อนชาย
อ๋อ มักซิดาสุก โอ้ สุกเหลืองเลยเนาะมักซิดานะ
อ้าวไม่ใช่ปะ
ฮะไม่ยัง น้องลืมยัง
กินบ่
กินก็กิน ต้นกาแฟ ต้นกาแฟ นี่ กำลังเป็น กกอ้อยกกหยัง มักซิดามักฝรั่ง โอ้มักฝรั่งน้อยๆเนาะ มันบ่ทันได้ใหญ่ สวนป่าบ่เนี่ยนะ โอ้นี่มากนี่มากนี่ตัวนี้สุกคัก โอ้ ว้า เบิ่งเอามาซิมเบิ่งจากหมาก อุดมสมบูรณ์อะไร อยู่ไสละหน้าบัดนี้ อ๋อตัวนี้เนาะ โอ้ยามนี้เพิ่นบ่เฮ็ดเนาะเพิ่นเฮ็ดแต่ยามแลงเนาะ
เน่าเลยนี่
อืม โอ้ฝนตกห่ำมันหลายมันสิเน่าเนาะ เป็นดกอะไร ชิมเบิ่ง อืม หวานอยู่นะ หวานอยู่
มันแดดหรือบ้างจะไม่หนก
หืม
มันแดด
อืม นี่ต้นตะบองเพชร ปลูกล้อมหัว เป็นความเชื่อแล้วก็มันจะมีประโยชน์หลาย หืม พามาเบิ่งสวนพาเบิ่งนาก่อน หน้าน้องใจ มีกระท่อมเทียงหน้า โอ้คักเนาะ วิวได้วิวได้โอ้สุดยอดเอ้ยเถียงนี่ โอ้คัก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  ตอนนั้นเฮ็ดยังเป็นซันตอนนั้นไว้เครื่องบ่
เอาเครื่อง
อืม โอ้วิวงับ วิวงับวิวงับวิวคัก
น้องปลา
โอ้
ล่าเลยป้านี่
ปลาอยู่ไส โอ้มีน้องเรียกปลานำ ป้อยบ่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเล่นอยู่ดูยาย
อ๋อโอ้ อันนี้กกอ้อยบ่นี่นะ
เรา
โอ้
คุณมักมาก
อยู่แซงนัดนะ อืมป่าของนัดอยู่แถวนั้น
อืม
โดย
ใช่ละมักไม่
หืม
น้ำลายเลย
โอ้ กก กกมักเกี้ยงเนาะอยู่หั่นเนาะ
อืม
อืมกกกาแฟนำ โอ้ กกสีดากกนั้นก็คือหมากบักใหญ่เนาะโอ้หมากใหญ่เด้อกกนั่นได้
อืม
<laughs> หมากใหญ่คักเลย โอ้โด
โอ้มักซิดาทุกคนมักซิดา
อืม
โอ้ยดูคุณดกไอ้ทุกคน
อยู่ไส โอ้ปะโต ดกคักเลย อยู่คักคัก ตัวลำไยเออกกน้อยๆนี่ก็เป็นลำไยเนาะ นี่ มากๆมันบ่ใหญ่ปานใด ปลูกหลายหลายอย่างเนาะ ว้าไม้ประดู่บ่นี่ ไม้ประดู่แท้นี่ <laughs> ว้าเนียนคักเนาะ เสามันคัก
ที่เขาอยู่นี่กับไอ้จอย
ฮะ
เขาก็ไปเฮ็ดนา
อืม ตอนไม่เห็นหน้าเรากินข้าวอยู่นี่
โด
อ๋ออ๋ออ๋อ เบิ่งลองขึ้นเบิ่ง ขึ้นได้บ่ อายขึ้นได้บ่นี่บ่รัดขึ้นได้บ่นี่ โอ้เสียวเลย มันน้อย โอ้ <laughs> กระไดเสียวเลย ขึ้นได้ชำนี้พอแล้วพี่น้องเอ้ย บัดลง ขาลงเสียว ทงหน้าตีนบ้าน คักกันเลยคักกันเลย ยามกลางเว้นยามแดดนี่คือสิเย็นคักเนาะ
เย็น
อืม มันสิบ่ฮักบ่นี่พื้นนี่ บ่ฮักแล้วเนาะ
บ่บ่เบิ่ง
อย่าโยมแห้งหลายเด้ <laughs> โอ้ไม้ที่ๆเลย ใส่ไม้ที่อยู่ อื้อขึ้นก็ได้ซั่นน่ะ
หลายปีเลยแหละ
หลายปีแล้วเนาะ บ่แม่นมีไก่มานอนบ่กลางคืนนี่
มี
สงสัยไก่มานอนอยู่ยามกลางคืนนี่
คันคันยามเขาเฮ็ดนามันสะอาด
อืม ลองโยม <laughs> เถียงฮักนี่เป็นโทษย้อนนั่นนี่ <laughs> โอ้ กลางเว้นยามมันนั่นก็ยามแดดมันก็เย็นคักแล้วมานอนเว้นอยู่นี่เนาะ กินข้าวเที่ยงอยู่นี่ ปลูกหลายอันหลายอย่าง
พุ่นกับมักซิดาอะไรพุ่นได้
ฮะ
พุ่นกับมักซิดา
อืม
มีหน่อไม้เขาปลูก
โอ้ปลูกหน่อไม้บ่หั่น
หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่
โอ้มันกำลังก่อใหญ่เนาะ กำลังสิเป็นก่อใหญ่
หากระปู หาอ้ายเขาปลูกปีกาย
อืม
นี่ก็หากระปู
นี่จักปีนี่
ประมาณสามปี
ประมาณสามปีเนาะ เป็นแล้วที่แม่นปีทำอิฐมันเป็นนี่เนาะ หากเป็นปีทำอิฐ ต้นกล้วยนำกล้วยน้ำว้านำอยู่พุ่น
มีแต่ส่วนหมดยามแล้ว
ฮะ สวนบ่ เมื่อกี้น้องย่างลัดวางใด
ฟังนี่
อ๋อลัดทางเทิงหัน แคมกับเพิ่นปลูกบ่แคมนี่
บ่แม่น
ตัวนี้บ่ได้ปลูกบ่แคมนี่
แคมเลยปลูก
ปลูกเลย อืม
ยามเขาเอาแล้วงามแคม
เอาดอก
นี่มีมีที่มักสีดาอยู่พุ่นเด้
อ๋อ
เบิ่ง
กบสีดาปลูกหลายเลยเนาะ
มันเกิดเองเบิ่งมันเกิดเอง
อืม กำลังใหญ่เป็นเบี้ย บัดนี้โกกลำไยก็มีอีกอยู่นี่มักปลูกเลยซั่นนะโอ้คนแถวนี้ต่างกันเด้ นี่โกกลำไยนี่ คือสิแม่นคือกันกับตัวนี้เนาะ
ของลาวหมดเลยอยู่บ้านนี่ปลูกของกิน
อ๋อ ของลาวมาเลย
ของลาวแต่สมัยแต่ก่อน
อืม มาปลูกไว้ ของอันอันนั้นบ่ ของป้าหั่น แต่ว่าหน้านี่เฮ็ดนำกันกับน้องใจ
อิหยังก็กินนำกันเป็นเอื้อยของพ่อ
อืม แนวอยู่แนวกินแบบเป็นหมากหมอกหมากไม้แบบนี้กินนำกันเนาะ
โดยอิหยังคือกันข้าวคือกัน
อ๋อเขาก็แบ่งกัน แสดงว่าบ้านนี้บ้านบ้านแม่บ่หรือบ้านพ่อ
บ่เอื้อยของพ่อของลาวป้าข้อย
เอยของพ่อ
โดยพี่
อืม
ผัวเลาเสีย
โดย ไปบ้านแม่บ้านแม่น้องบ้านพ่อน้องอยู่ทางใด
บ้านพ่อน้องอยู่บ้านนา นาบัว
บ้านนาบัว
บ้าน บ้านแม่น้องก็อยู่บ้านวังยุง
วังยุง
วังยุง
วังยุงทางใดเด้วังยุงในเมืองยัง
เมืองเซโปนทางบ้านตะแลกพุ้น
โอ้ไปทางตะแลกเนาะ
โดย
บัดนี้นาโบได้ไปทางใดนาโบนี่
นาบัวไปทางเซโปน
ไปทางเซโปนเนาะ
ไปทางตะแลกนี่ก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อบ้านนาโบตัวนั้นเนาะโอ้มาอยู่ไกลเนาะมาอยู่ฮอดพีมันนอกใจนี่เอาผัวได้สิไปถึกเอาผัวทางใดเด้ <laughs> ไปไกลบ่อยู่อเมริกาพุ่นบ่ <laughs> หรือว่าอยู่ไทยบ่
มีแต่เอื้อย เอื้อย เอื้อยอ้ายกัน
อืม
มีแต่
พี่น้องหลายเนาะอยู่บ้านนี่เนาะ
มีแต่พี่น้องหมดอยู่บ้าน
อ๋อ
อยู่บ้านพู้นบ่มี
โดยพี่น้องหลาย
เบิ่งละถิ่นหอย
หืม
ถิ่นมันกินข้าวยามเดือนห้า
อ๋อกามหอยอยู่นี่เต็มเลยหอยเสดีเด้เนาะหอยกินข้าวอืมเต็มเลยช่วงยามหน้าเราเราเก็บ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 แล้วเนาะ
เก็บแล้วก็ทิ่ม
อืมน้องกระดำหน้าเป็นบ่
เป็น
เป็นเนาะโอ
น้องดำ
้ พอยามดำหน้าก่อน
น้องไถนา
ฮะไถนาอีกขับรถไถบ่โอ้น้องใจ <laughs> น้องใจขับรถไถไถนาอีกปาโธ่ว้า
บางเทื่อก็อ้าย บางเทื่อก็อ้ายเขย
อืมหอยามหน้ายามยามหนาวๆแม่นบ่ไถนาแม่นบ่
โดย ยามหน้าหนาว
โอ้เดือนสิบประมาณเดือนสิบสองเดือนหนึ่งประมาณเดือนสิบสองเดือนหนึ่งแหละ
โดย
หรือว่าเดือนธันวาเดือนมังกรนี่แหละช่วงนั้นแหละเนาะโอ้บัดละสิมาเบิ่งบัดละสิมาเบิ่งน้องใจไถนา <laughs> บางเทื่อก็อ้ายเปลี่ยนกันสอนซอยกันเนาะอืมพ่อน้องกับไทยบ่
น้องก็ไทยอ้าย อ้ายหลายคนอยู่
อ๋อ
ลูกลาว หลายคนประมาณห้าคน
อืม ไทยซอยกันเนาะโอ้คัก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 ฝนก็ตกโปรยปลายก่อนยิบยับยิบยับฝอยยิบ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 เนี่ย
ไป
อย่างนั้นแหละโอ้เสียวแห้งนี่น้อยแห้งปุ๊บค่อยๆนะ ระวังเสื้อกันฝน <laughs> มันสิเกาะนะ อ่ะ
ไป
เด้ ฮะ สีดาก่อนบ่ โอ้เอาสีดาก่อนก็ได้มา ปอดูหมากมันใหญ่เนาะ มีทางไปบ่ ไปทางนี้เนาะ
โอ้บ่มันโอเค
รถหลายมันบ่ ว้าวโธ่ มันรถจองชนพูนเลย โอ้มันเป็นจังเน่าเนาะตอนนี้ก็เสียดาย เอากินเลย <laughs> ไม่ต้องล้าง <laughs> อืม หวานครับ ยังมากยังสองมาก มันล้นหลาย
โอ้นกไอ้นี่
อืม
โอ้หมด
อืมหมดบอก หมดแดง <laughs> โอ้โธ่ นี่มากเลยครับคักเลย เบิ้งสิลองเอามากเลย อ๊บ สองมาก อ๊บ อ้าว <laughs> เจ็บหมวก
โอ้ฮะ
หมากฝรั่ง ภาษาไทยเอิ้นหมากฝรั่ง ภาษาลาวเอิ้นหมากสีดา ไปทางไปห้องนึงโอ้ย <laughs>
เนี่ย
อืม เอียง แตนบ่ <laughs> อืม <laughs> จบคลิปก่อน เอาคลิปนี้ สิลำลาทุกคนไปก่อน ฝากทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ กดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้บลัดและน้องใจ ในเฮ็ดคลิปในครั้งถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายีดีเด้อ
บ๊ายบาย <laughs> เอาแยกทางกันหาวันนี้น้องใจไปทางพุ่น บลัดสิเข้าทางบ้านเอารถจักรไปพุ่น หืม ล้น <laughs>